ทีนี้ไปที่คุณมะเดี่ยวบ้าง เราเป็นผู้ใส่ เราคิดว่าการใส่ยังไง นอกจากที่หลาย ๆ ท่านพูดมาละ การทำให้มันดูธรรมดาในมุมของความเป็นสาวแฟชั่นของเรายังไงบ้างคะ
จริงๆมะเดี่ยวชอบเราบอกว่าแฟชั่นไร้กรอบแต่จริงๆมันมีกรอบหนึ่งที่ชัดเจนมากมะเดี่ยวเพิ่งดู TikTok เมื่อวันก่อนมันมีเด็กคนนึงอะค่ะซึ่ง
ค่ะ
มายอมรับว่าฉันจะยอมรับว่าฉันชอบสีชมพูมากๆฉันจะยอมรับว่าฉันชอบคิตตี้ฉันชอบสีชมพูทั้งที่ฉันกีดกันมาตลอด
อา <chuckles> อา
คือฉันไม่อยากใส่สีชมพูออกไปเพราะว่าฉันอยากเท่
ค่ะ
ฉันไม่กล้าใส่สีชมพูออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเด็กคนนี้ก็ออกมาใน
อ้อ
TikTok แล้วบอกว่าฉันจะใส่สีชมพูแล้วซึ่งเด็กเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณประถมเองเพราะว่าเราถูกจำกัดมาตลอดว่าผู้ชายจะต้องใส่สีฟ้าผู้หญิงจะต้องใส่สีชมพูแค่นั้นอันนี้มันเป็นสิ่งที่ต่างจังหวัดจะต้องได้ไม่เดี๋ยวอยู่ต่างจังหวัดมาก่อนการที่เราใส่อะไรที่มันดูไม่ตามกรอบของเขามันก็จะทำให้
เข้าใจได้
สมมุติว่าเดี๋ยวใส่สีสีแค่สีแสดไปตลาดอย่างเงี้ยมาเดี๋ยวก็จะโดนละอย่างเงี้ยเข้าใจ feel ไหมคะมันอยู่ที่การที่เราจะกล้าเดินออกจากกรอบที่คนบางคนขีดให้เราหรือเปล่าซึ่งมาเดี่ยวเป็นคนคนนั้นที่กล้าแล้วก็พอมันออกมาแล้วมันรู้สึกว่าพอเรามองเข้าไปอ่ะเรารู้สึกสงสารคนที่ยังอยู่ในกรอบนั้นอยู่เช่นเอ่ออย่าใส่สีนี้นะผู้ชายใส่สีชมพูไม่ได้หรอกผู้ชายใส่ตัวการ์ตูนไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยซึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ในเพื่อนของมะเดี่ยวเหมือนกันตั้งแต่เด็กเลยลูกก็จะซื้อลูกเป็นผู้ชายแต่ก็จะซื้ออะไรที่ดูเป็นผู้ชายมาให้ลูกตลอดอะไรอย่างเงี้ยเวลาลูกอยากได้อะไรที่เป็นตุ๊กตาน่ารักก็บอกว่านี่มันไม่ใช่ของที่ผู้ชายเล่นหรือของที่ผู้ชายจะใส่อย่างเงี้ยค่ะเราโดนจำกัดกรอบมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอเราโดนจำกัดกรอบมาตั้งแต่เด็กอ่ะเราจะทำให้เรามันฝังลึกอยู่ในในใจเราว่าเราควรทำอย่างนี้หรือเราไม่ควรทำอย่างนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องเสื้อผ้าของเราเหมือนกันใช่เราควรเลือกใส่สิ่งที่เราชอบแต่เราจะมั่นใจไหมในเมื่อถ้าตอนเด็กเรายังโดนโดนปลูกฝังมาอย่างนั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันจะก้าวผ่านมายากมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม อื ม ค่ะ